ใครที่กำลังจะติดฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้อง iPhone 3 ข้อต้องรู้ก่อนติดคลิปนี้ หลายคนนะครับถามเข้ามาบอกว่าไอ้เลนส์กล้องตัวเนี้ยเราควรติดฟิล์มกระจกไหม จริงๆอ่ะติดดีแต่ต้องเลือกให้ดี และ 3 ข้อที่ต้องรู้ครับก่อนที่จะติดนะ ข้อแรกนะครับต้องเลือกฟิล์มที่เป็นกระจกแท้ที่เป็น Corning Glass แบบนี้ครับระดับ 9H อย่างที่ 2 ครับต้องเลือกแบบที่เป็น AR 2 ชั้นขึ้นไป คือความคมชัด 98%ขึ้นไป มันจะช่วยทำให้ภาพยังคมชัดเหมือนเดิมครับและอย่างที่ 3 ที่ต้องรู้คือตัวสีของกรอบฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้องตัวนี้ต้องเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง iPhone ของเรา จะได้รู้สึกว่าไม่มีอะไรมาปิดทีเนี้ยเลือกตาม 3 ข้อนี้ปัญหาภาพ drop แสงเพี้ยน หรือฟิล์มกระจกกันเลนส์แตกง่ายก็จะไม่เกิดขึ้นครับและอีกอย่างนะต้องติดให้ถูกวิธีด้วย และเนี่ยครับ iFilm Ultra Lens ตัวเนี้ยที่พี่เอกเลือกมาใช้ในการสาธิตการติดฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้องในวันนี้ไป iFilm Ultra Lens ใช้กระจก Corning Glass ของแท้ 100% นะครับวัสดุเดียวกันกับเลนส์กล้อง iPhone กันรอยขีดข่วนระดับ 9H รับแรงกระแทกได้เกิน 50 กิโลกรัมขึ้นไป ดีกว่างานทั่วไปที่ได้แค่ 15-25 กิโลกรัมความคมชัดเนี่ยครับ AR 2 ชั้นสูงสุด 98.5% ทำให้ภาพยังคมชัดสีไม่ drop อันนี้ดีครับ ทดสอบใช้จริงครับ ชัดกว่าทนกว่ายังไง ลองถ่ายในที่มืดดูจะเห็นว่าแสงไม่ฟุ้ง ความคมชัดมาเต็มครับ และเนี่ยพี่เอกลองใช้ของแข็งขูดนะ เอากุญแจขูดแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีรอยเพราะมันเป็น Corning Glass ของแท้ ดีไซน์ 3D PVD นะครับขอบอลูมิเนียมเนียนไปกับตัวเครื่องแบบนี้สวยๆเลย สีเข้ากับ iPhone ทุกสี และยังมีเพิ่มสีใสอีกด้วย ติดแล้วเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีฟิล์มกระจกติดอยู่ครับ และเจ้า iFilm Ultra Lens นะครับในชุดเนี่ยเขาให้มาทั้งกระจกเกรด Corning Glass แล้วก็ให้ฟิล์มติดฐานกล้อง แล้วก็มีไม้แงะด้วยครับ ครบชุดเลย และยังมีรับประกัน 90 วัน ครบจบในชุดเดียวในราคา 490 บาท คุ้มมาก ๆ ครับ และรองรับ iPhone 13 ถึง iPhone 17 Pro Max นะครับ ก็คือใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลย ด้วยความที่เคยมีคนถามเยอะมาก ๆ ครับ ว่าเราควรติดฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้องตรงนี้ไหม จากปัญหาที่หลาย ๆ คนไปติดของที่ไม่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ทำให้กล้องมือถือของเราเนี่ยเสียหาย จริง ๆ ถ้าเกิดว่าติดดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญมันต้องเลือกฟิล์มเลนส์ที่ดีและมีคุณภาพอันนี้สำคัญ ซึ่งหลายคนชอบไปติดของถูกๆอ่ะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็ทำให้กล้องตัวเองเสียหาย แล้วก็ iFilm Ultra Lens ตัวเนี้ยพี่เอกลองใช้แล้วรู้สึกประทับใจคือฟิล์มมันไม่เพี้ยนนะแล้วก็มันแข็งแรงแล้วก็ติดง่ายติดด้วยตัวเองได้ มันไม่ทำให้เลนส์มือถือของเราเสียหาย อันเนี้ยสำคัญทั้งชัดทั้งทนทำให้ภาพไม่เพี้ยน บอกเลยว่าใครที่รัก iPhone นะยิ่งถ้าคนที่เพิ่งได้ iPhone 17 มานะ <laughs> ใครอยากได้นะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย iFilm Ultra Lens Corning Glass ฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้องดีๆ ที่พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ